ไปกลับเถอะ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว มืดอ่ะ
หากวันนี้ฉันต้องรักใคร ยุงเยอะเนาะ กล้องไม่ได้เช็ดเลย
เบื่อ ร้องกูกลับแล้วนะ ร้อง
ไปได้ดำยุงกัดว่ะ
กลับแล้ว
คันหนึ่ง โอ้แม่กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ แม่กลับแล้วนะ ยุงเยอะมากเลย ทางวัดมหาธาตุ เฮ้ยมันเป็นป่าหญ้า <coughs> เนี่ยวัดมหาธาตุข้างหลัง
กลับแล้ว ที่นอนเลย
แม่กลับแล้วเดี๋ยวมาหาใหม่มันมืดแล้ววันเนี้ยเนี่ย ไปเลยเข้าบ้าน เข้าที่ไปเลยไปพาลูกไปนอนไปลูก ยุงกัด แม่ไปแล้วนะอย่าวิ่งตามนะ ไปแล้วนะ เอามองมอง อืม
ไม่มอง
เดี๋ยวมานั่งมองนั่งสารว่ะ แม่กลับบ้านแล้วเดี๋ยวมาหาใหม
มันจะเรียกอะไร
่
ไม่นั่ง
ไป ไป
เดินมา
นะอ้วนเดินมา อากาศเย็น แถวอยุธยาค่ะ อันนี้ในเกาะเมืองอยุธยาอยู่ตรงวัดมหาธาตุจ้า สวัสดีนะจ๊ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะอยุธยา ผ่านตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์
คนเยอะเนาะ
เออคนแน่นเลยอะ
เล่นเดียว เอ้ยวัดชัยหมดงานยัง
ฮะ
วัดชัยหมดงานยัง
ไม่รู้
ไม่เปิดดูอะ
ไม่ไปหรอก
ไกลเนาะ
อืม เปลืองน้ำมัน
คนไม่ค่อยมีหรอกอยู่ฝั่งโน้นแล้วเนาะ มีและอิสลามเที่ยวเลย
เดี๋ยวมาดูลูกมึงไงไม่ต้องเรียกมันนะเดี๋ยวมันวิ่งตามนะ
เออร้านเนี่ย
พิซซ่า
โอ้
โรงแรมเขามีบ้านเป็นตัวเป็นตน สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ ทักทายจ้า คุณบุญยืนบุญมีทักทายนะคะ อันนี้ในเกาะเมืองอยุธยานะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ในเมือง สถานีตำรวจ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ตรงนี้คลองมะขามเรียงไงมันก็ติดไว
นี่เขาเที่ยว
เจียวกุ้งเต่า
ที่เขาเข้าไปทำในงานป่ะ
เออใช่
ใช่ป่ะ
ร้านนี้แหละ
แล้วคนเยอะไหมในงาน
เยอะ
ว่า
โอ้โหไม่มีที่นั่งเลยนะจ๊ะ งานมรดกโลกอะที่ถนนคนกินเส้น เต็มทุกร้านน่ะ มันวิววัดพระรามเนาะ
ข้าว
ถ้าเอาไปถึงก็กินได้เลย พรุ่งนี้ไปขายไหน ฮะ
ฮะ
พรุ่งเนี้ย
ทำไม
ไปขายที่ไหน
เราได้แน่ ฟรีได้นะ
บิ๊กซี ขายอังคารพุธพฤหัส รถอะรถ
ลองมาเรื่อย ขวา
ขับให้ดูรถสายตรงเลย สะพานปรีดี อยู่ตรงกลางสะพานปรีดี
ไม่แน่ดีหรอ
เนี่ย
ว่า
เสร็จยังอ่ะ ก็คนงานก็หยุดปีใหม่ได้สะพานปรีดี พนมยงค์ เอารอเก็บรายละเอียดเดี๋ยวต่อยังไม่เปิดเลย เนี่ยยังเก็บไม่เสร็จ
เออ เพราะงั้นเขาจะไปง่าย
ดีเซลตอนนี้ลิตรละ30ลงมาหน่อยหนึ่ง ทำไม ปีใหม่เขาไม่ติดไฟที่เจดีย์นักเลงอะ
ก็มีร้านข้าวต้มอะ
เออ ด้านหน้าจะเป็นเจดีย์นักเลง สีทอง
เม่นประมาณ
อ๋อ สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่เจดีย์นักเลง เจดีย์วัดสามปลื้มนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทักทายนะจ๊ะ
เนี่ยตรงนี้
ไม่มีใครเช่า
โอ้มันทำอะไรไม่ได้เลย
จอดรถก็ลำบากเนาะรถจะเลี้ยวขึ้นก็ลำบาก รถถ้าจอดบนโน้นได้ในบ้านได้แต่มันขึ้นไง
ทำอะไรไม่ได้ไปเที่ยวทำอะไรไม่ได้
ทำไม่ได้ เดี๋ยวหาห้องแบบเพิงอ่ะเป็นเพิงอะดำขายส้มตำเลยไก่ย่าง
นี่ไง
ไม่เอาอะรถจอดยาก ต้องไปทางนู้น ขายส้มตำ
โอ้ยนี่ยังจะตาย
ส้มตำไก่ย่าง ไป เกี่ยวแล้วจ้า ไปซื้อน้ำด้วยน่ะ
อ่า
ซื้อน้ำ
ที่ไม่มี
นู่นก็ตรงนู้นแหละ หน้าวัดกระสัง
ก็นี้ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ไม่เห็นมีใครเขาวางขาย ไม่เหมือนแถวแกนเนาะ
ก็แกปิดยัง
แกนปิดแล้วก็16 โมง แถวนี้ไม่มีใครขาย โรงแรม คลาสสิกแคมโอ
ก็แหวนเซเว่นเนี่ย น้ำขวดไปก่อนแล้วมันเติมไปก็ยังไม่เย็น
ซื้อกี่ขวดสองขวดเหรอ ขวดเดียวก็พอแล้วมั้ง
แบ่งทัน
เอาขวดเดียวเหรอ
ไม่ไอ้ส่วนไอ้ในตู้เย็นเราไม่มีเย็นเลยใช่ไหม
ไม่มีมีบิ๊กน้ำบิ๊กซีอยู่
โอเคเอาเซเว่นไหม
แอลบิ๊กซีอ่ะ
เราก็ไปแวะบิ๊กซี
บิ๊กซีเอากี่ขวด
ลองขวดเลย สวยจิ้มเนาะ เออข้าวเมื่อคืน
อะไรติดคอเลยยุ่งเลย
โอ้ตาย แหวนเนี่ย
นู่นบิ๊กซีนู่น ตลาดวัดพญาต
ดูที่มีอะไรกินมั้ง
ลูกชงลูกชิ้นก็มีขาย กินให้หมดเถอะที่ซื้อมา
ก่อนไหนดิ
เนี่ยบิ๊กซีเนี่ย รออยู่นี่
เอามา
ไม่ไหวแล้วเหรอ
เอาไหม
เอาอะไรมาม่าต้มหรือก๋วยเตี๋ยวมาม่าไหม ขาไก่ก็มีเค็มจะตาย
เออ ไม่เอา
ต้มมาม่าแล้วกัน
เอาน้ำไปเทไป
อึบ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 โอเคถ้ากระป๋อง เบอร์ดี้ สวัสดีจ้า
0851154278 ขอบคุณมากค่ะ
0954675766
39ค่ะ
เหรอ
1 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกดเดี๋ยว
เหรอ
ไป กลับไปทางนี้ก็ได้เนี่ย ไปทางวัด
เข้าอย่างนั้นเลย เดินต้อนไปก็ได้หรอก
รถเยอะ ไปอย่างนี้เลยเข้าทางวัดเลย เนี่ยอะไรล่ะ คอกฟิตคอกฟิตอยุธยา สวนถ่วงล้อ นี่ผมไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเหรอเนี่ย
ใช่ไม่เห็นนะเขาเขียนไว้โลโก้อะน้ำมันเครื่องอะ
เหรอ อ่า เออ
แต่มันยุ่งยากอะ
เออ
รอคิวรออะไรเงี้ย
พญา วัดพญาติการามวัดพญา
เล่นอยู่เลย
เอานี้ แต่ไม่งานเข้าดำ
งานขาวดำ
เป็นบ้านไหม เข้ามาเข้าดำ